เฮ็ดเพิ่นเฮ็ดจั่งใดดอก
อันยองค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็จะกำลังจะเอ่อเอาข้าวใส่ในบ้องแล้วนะคะ เออนี่นะคะก็จะเป็นบ้องไม้ไผ่ของเรา ก็เป็นแบบว่า
บ่เฮ็ดอีก
บ้องข้าวหลาม ที่ส่วนตัวหนูอะตอมเนี่ยชอบกินแบบว่าข้าวหลามนะคะ เพราะว่ามันหวานแล้วก็เอ่ออร่อยค่ะ ชอบกินข้าวหลามเปล่าๆไม่กินแบบพวกใส่แบบไม่ชอบแบบ เออข้าวหลามใส่ถั่วดำอะค่ะมันไม่อร่อย
หือใส่ถั่วดำแต่แฮ่งอร่อย
ไม่เอาหนูไม่ชอบ
อ่า
นี่ค่ะทุกคน อันนี้เป็นบ้องที่ที่ที่หนูว่ามันสวยที่สุด มันสวยที่สุดแล้วนะคะ เพราะว่า
อ่า
ดูจากเฉดสีแล้วมันก็จะเป็นเออเข้มเอ้ยอ่อนตรงนี้นะคะ เป็นสีเหลืองๆแล้วก็ไล่ลงมาเขียว แล้วก็เริ่มมาเขียวออกเข้มนิดนึง
อ่า
เข้มผสมอ่อนนะคะ แล้วก็จะมาเป็นเข้มอีกนิดนึง แล้วก็จะมาเป็นเข้มเลยค่ะ
อืม
เพราะว่าบ้องเนี้ยรู้สึกว่า เออ
เพิ่นว่า
มันสวยดีค่ะ มันรู้สึกเป็นธรรมชาติ เป็นสีเขียวเนี่ยเป็นสีที่หนูอะตอมชอบค่ะ
ชอบชอบแบบสีเขียวแม่นบ่
ใช่
ปอนชอบสีหยัง
ฟ้า
สีฟ้า
<laughs>
ก็มัน
ฟ้าสี
ทำไมถึงชอบสีฟ้า
ฮะ
ทำไมถึงชอบสีฟ้า
มันมันสวย
โอ้มันสวย
ปอนร้องจักรยานเป็นนำเขาบ่
ไม่อะ
อ่ะตอน
ยา
อยากยังไม่ได้ขึ้นปสามเลย
นี้นะคะเราก็
อู้ปสองก็ร้องเป็น
บทปสองก็มีค่ะ บทปสองเยอะค่ะ
อืม
ก็ได้ท่องมีบทปสองด้วยนะคะ ก็เป็นบทไก่แจ้
เอาลองฟังแหน่
เอ่อ ไก่แจ้ ความดีความชั่ว ความดีความชั่วนี่ไม่รู้บทปไหนนะคะแต่ว่าถ้าน่าจะเป็นแบบของปสองค่ะ
ปลูกถั่วงามไหม
แล้วก็มี แล้วก็มีรักษาป่า
อ่า
ปลูกถั่วงามบ่
บะเมียน แล้วก็
นะ นะ อยากกินโค้กอ่ะ
รักษา
คงไม่ใช่หมดแล้วเหรอ
โค้กยังไม่ได้หมด
ตอนนี้ ก่อนกินไปสามแก้วแล้วรออีกสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวกินเยอะเดี๋ยวไส้ขาดนะ
ผมยังไม่ได้กินเลยแก้วเดียวยังไม่ได้กินเลย
น้องเป็นคนที่ กิน ชอบกินโค้กมากเลยค่ะ แบบว่ากินทีนี่ต้องแบบ วันหนึ่งกินประมาณห้าหกแก้ว
โอ้
อืม
เดี๋ยวเรามาดูย่าทำกันนะมาย่ามาย่าทำกันข้าวหลามอยู่อ่ะ
ใส่หน่อย ล้างแล้ว
เราเอาที่ใส่ข้าวมาทำนะคะ
อืม
ที่สายข้าว
ไปใส่แล้ว ให้บอกมันใส่ยาก
เอ้ย อันนี้ภาษาอีสานหรือเปล่า หรือว่าเขาใช้ทั้งภาษากลาง
แต่คุณได้
อืมอร่อย
อร่อยเลยเลย
เฮ้ย กิน
หวาน
นะ
แล้วเหรอ
ด้วย
กินแล้ว
หวานด้วย
ไหนชิมสิ
ก็มูนแล้วเนาะก็ใส่กะทิแล้ว
อือหือ อร่อยมากเลยค่ะทุกคน หวานกำลังดี
อ่ากำลังดีพ่อม
กำลังดีเลยบ่
อยาก
อืม
ตอน
ทำช่วยย่ามากเลยค่ะ
เอาไปทำไหมล่ะโอ้ยอย่าทำเลยเดี๋ยวย่าจะด่าเอา
ทำ ให้ร้านซอยเฮ็ดบ่
บ่
เป็นยังบ่เป็นยังล่ะ
การเฮ็ดบ่แล้ว
อยากทำกุ้งย่าง อยากทำกุ้งย่างใส่ใส่ข้าวเนี้ย
ไฮลาเฮจัก
แล้วก็กิน
ไฮลาเฮจักบ่องเลยบ่ยะ
กระดังไฟอะเผาหุ่นแหล้ว
มันจะเต็มแล้วนะย่า
บ่เต็มดอกพุ่น
ขอทำได้ไหม
อยากทานอ่ะมันหวานมาก
อืม
อยากอยากทานสักบะหนึ่งอ่ะ
อย่าไปบังกล้อง เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะมากรอกช่วยยา
มันเต็มเลยวะ บ่เต็มบ่นี่
ย่าเดี๋ยวเราให้ซอย
โอ้ยตาย
เฮ็ดน้ำ
อย่ามาเฮ็ดหลายเถาะ
เฮ็ดเป็นกระดูกคนอ่ะ
มาพี่คะ
เป็นการฝึก
โอ้ยตายแล้ว งานเฮียหมดแล้วบัด
ทุกเวลาผมทุกเวลาผมต้องเอาตรงด้วย ถ้าไม่ตรงมันจะเนี้ย
น้อยมื้อเฮ็ดเฮียหมดล่ะ
โอเค
ซั่วสิเต็มเนาะมันก็ว่าง่าย
เราไพ่บอกให้เฮ็ดบังเนี่ย
บางใหญ่กินสามคนก็บ่หมด
สี่คนพุ่น
สี่เลยบ่
ถึงจะกินหมด
โอ้
มีตั้งหาบัง
ยังไงได้กินหมดบ่
บังมันก็ใหญ่อยู่ละจ้ามันเออบังมันก็ใหญ่อะค่ะมันก็ยัดยากนิดนึง
หึ ยังปากกัดคน
ว้ายตาย เราต้องตุ่งไว้แบบนี้ใช่ไหมคะยา
โอ้สัวสิเต็มเนาะ
เบิงเอ่อพี่น้องเบิงบ่องของยาจ้ะ โอ้ตาย
โอ้โห
ตาย
ตายละบ่ะ
เอิ้น ปิดผ้าบ่ ตองแหงบ่เพิ่นว่า
ต้องให้
มันก่อน
ยาก
ตองแหงมันบ่ นี่อ่ะ
เอาต้นแห้ง
ก่อนได้ยักสามแล้ว เอา หืม วิธีเอาเฮ็ดจั่งใดน้อบ่เคยเฮ็ดจักเที่ย เฮ็ดยังงั้นได้เผาได้อันนี้ร้านกินหมดครึ่งหนึ่งเหรอ
ฮ่าฮ่า โอ้เอาใบตองมาก็มาปิด
นี่ เอาปิดฝาไว้
โอ้
บาดเราไป เผาว่าซั่น
อืม
นี่ได้ พออยู่มั้ง
อ๋อ
อืม
ๆ
แน่นๆนะคะเอาไฟมันก็บ่ดัน
อืม
อ๋ออันนี้คือจั่งลุกวะอืมอันนี้ไง
ฟันฟัน เอาฟันฟันสิ
อันนี้ใหญ่โพด <laughs> เอาอีกเป็นใหญ่โพดดังไฟไปไว้เดี๋ยวบอกเบิ่งกันน่ะไปเบิ่งกันน่ะดังไฟไปนั่นดังไฟลุกไปผู้สองคนนั่น
ลุกแล้ว
ลุกแล้วจ้า
โอ้ลุกแล้วลุกแล้ว
ไปเบิ่งทาง
ไปกันน่ะ
พุ่น
มันกันน่ะโอ้ย
ผู้ดังไฟเบิ่งผู้ดังไฟอ่ะ
เด็กน้อย ผู้ดังไฟไป อันนี้สิดังไฟเฮ็ดหยัง ดังไฟเฮ็ดหยังบาด
อันบ่ฮู้คือกันจ้า
อ่า
เราจะเผาบั้งข้าวหลาม
เผาบั้งข้าวหลามได้กินบั้งข้าวหลามแซ่บบัดทีนี้เนาะ
แล้วก็อิหยังก่อน
ว้าวกำลังดังไฟแล้ว ท่าบั้งข้าวหลามเดี๋ยวเราสิไปเบิ่งตอน เผาบั้งข้าวหลามเลยเด้อจ้าบัดทีนี้
ได้เวลาเผาแล้วเด้อจ้า
เอาข้าวหลามแม่นบ่
แม่นจ้าทุลักทุเลนิดนึง
ควรบ่ตำ
ควนใส่แล้ว
แม่นจ้า
ตำควรบ่หา
วอน
ขยับทางบ่ควรไปออกมา
โอ้ยเพิ่นเฮ็ดจั่งใดล่ะซั่วสิได้กินเว้ยล่ะ บ่เคยเฮ็ด
ขยับมาทางในกัน
นี่ เพิ่นว่าเฮ็ดจั่งซี้ว่าซั้น
กินเว้าก็ได้ดอกคั่นน่ะ
อะตอม อืม
ไม่
เออ
ไฟก็สุกแล้ว
ไปทางใดก็สิไปนำบ่นี่
เออ
โอ้ย
หันไปหาผมอย่างเดียวเลย
อ๋อเหลือบั้งเดียวบ่บัดสิเผาใส่ ต้องท่องทำนองเสนาะซะก่อนเดะมันจั่งสิสุก อะตอม เอาอีกสักกลอนแหน่เป็นหยัง
เอาก่อนที่ที่อะตอมชนะระดับภูมินี่หว่านี่มันหันระดับเขตแม่นบ่
อา ว่า เอาอีกสักอันเนาะ ยืนขึ้นก็ได้ตั่ว
เอา
เอา หนึ่ง
เอามาก็ได้
สองสามไป
ใจเย็นมันสิควรบ่
ฝนตกแดดออก นกกระจอกแปลกใจ
บั้งข้าวหลามแซ่บบัดนี้ล่ะเทิงร้องเพลงใส่
นกหินบินไป ไม่รู้หนทาง
ลุกขึ้นที่หลังมันควร
ไป พบมะพร้าว
โอ้โฮ
นกหนาวครวญคราง
มามาทางพี่เนี่ย
พี่มะพร้าวใจกว้าง
ยังบ่ควรมา โอ
ขอ้ พักสักวัน ฝนตกแดดออก นกกระจอกพักผ่อน พอหายเหนื่อยอ่อน บินจรพายพัน ขอบใจพี่มะพร้าว ถึงคราวช่วยกัน น้ำใจผูกพัน ไม่ลืมบุญคุณ
คือว่าแมวเหมียวเนี่ย
โอ้คือม่วนแท้วะ เอาอีกจักอันจักกลอนแหน่
โอ้ย
มันม่วนเนาะแฟนเพลงเพราะเพราะอีกเด้อ
เออ ได้กินบั้งข้าวหลามอีกแท้อร่อยเลย
เพลงใด ก่อนได้ชนะร้องให้ฟังแหน่
คิดว่า คิดว่าสิจับได้ฉลากกลอนใด เอา ลอง ลองคิดว่าลองสุ่มเบิ่งกันนะ
<laughs> คิดคิดว่าออกนะจ๊ะ
เอาแมวเหมียวอันนี้จ้ะ
โอ้ยบทนั้นบทใดอยู่นี่
บ่กดอิหยังก็อันอะตอมอันอิหยังธงสามสีนั่นแหมได้บ่มานั่งทางพี่
เออ
มานั่งทางพี่เร็ว
ไปยังไปยัง
ไปนั่งนำย่าพู้น
นั่นนั่น นั่น
อยาก
ไป
นั่น
นั่งทางนี่
นั่น
เอากลอนขยับกันน่ะสลับกันหั้นน่ะ
มานั่งทางพี่นี่ล่ะ
สลับกันสลับกัน
เอาอีกจักกลอนเด้อ
ตอนกูอยู่ตรงนั้นจะตายอยู่แล้ว
ธงสามสีน่ะ ธงใส่
อ่าหนึ่ง สอง สาม
ฮะ
เอาอีกกลอนหนึ่ง พอดีข้าวหลามสุก
ธงสามสีแหมได้บ่ที่ลองม่วนๆมาเอาเร็วๆ
โอเค
ไปอย่าเล่นไปเด้อ
คนไทยนี้ดี เป็นพี่เป็นน้อง เมืองไทยเมืองทอง
กลอนบ่ไหว
เป็นของคนไทย
ควร
ห่วยดับไฟที่บ้านนี่
คน ไทยเข้มแข็ง รวมแรงรวมใจ รักชาติยิ่งใหญ่ ไทยสามัคคี ธงไทยไตรรงค์เป็นธง
มันสิถือกันเด้
อาตอม
สามสี ทั้งสามสิ่งนี้
ไม่มาเล่นด้วยที่บ้าน
เป็นที่บูชา สีแดงคือชาติ สีขาวศาสนา น้ำเงินงามตรา พระมหากษัตริย์ไทย เรารักเพื่อนบ้าน ไม่รานรุกใคร เมื่อยามมีภัย
ก่อนเฮ็ดหยัง
รวมใจป้องกัน เรารักท้องถิ่น ทำกินแบ่งปัน ถิ่นไทยเรานั้น ช่วยกันดูแล
ตบมือแน่ก่อนตบมือให้
ว้า <laughs>
บทแมวเหมียวอ่ะ
โอ้บทแมวเหมียวอะ
มานี่ไป
อันไหนคือบทแมวเหมียว
โอ้ยพอแล้ว
พอแล้ว โอเค
บทไก่ก็ได้
บทไก่
บอ
มีบทไก่ด้วยเหรอ มีบทแมวเหมียวมันเป็นยังไงบทแมวเหมียว
เดี๋ยวตอมก็ร้องให้ฟังโอ้โอ้
แมว
เอาตอนอีกจักบท บทสุดท้ายแล้ว
โอ้โห
แมวเหมียว
สุดท้ายแน่นะ
เออ สุดท้ายแล้วแมวเหมียวนี่เอา
แมวเอ้ยแมวเม
มึงก็นะมึงีก็นะ
ยว
โอ้โอ้มันสิถือยาเนี่ย
รูปร่างประเปรียว เป็นนักหนา ร้องเรียกเหมียวเหมียว เดี๋ยวก็มา เคล้าแข้งเคล้าขา น่าเอ็นดู รู้จักเอารัก เข้าต่อตั้ง คำคำซ้ำนั้น
โอ้
ระวัง ควรนับว่ามันกตัญญู พอดูอย่างไว้ ใส่ใจเอ่ย
ว้า
อาตอมอย่าเอาใส่ฉันนะ
โอ้ยก็บ่ได้เอา
ใส่มันถือจมูกฉันเยอะแล้ว
ห่วยก็บ่ได้เอา
<laughs> เอาบ๊ายบาย
ก็บ่ได้เอาใส่จักเม็ดได้หรอ
บ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบ
บ๊ายบาย
บางครั้งก็อย่าไปถือจมูก
าย <laughs>